เคครับ สวัสดีครับ เรามาดูตัวอย่างกัน ของ หอรมอนะครับ ต่อจากคลิปแรกที่เป็นเรื่องของวิธีการหามาแล้ว และ วันนี้เราก็จะมาต่อกันเรื่องตัวอย่างนะครับ จะว่าเรื่องตัวอย่างล้วนๆเลย ส่วนวิธีการเนี่ย เราคุยกันไปแล้วเนาะ เดี๋ยว เริ่มตัวอย่างแรกเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งนะ วันนี้ตัวอย่างก็จะมีอยู่ประมาณ สามสี่ ตัวอย่าง แล้วก็มีประโยชน์อีกสักหน่อยหนึ่งว่าเอาไปทำอะไรได้บ้างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งเรามาเริ่มจาก สิบแปด ยี่สิบสี่ สามสิบหก เราจะมาหา หอรมอของ สิบแปด ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบหก นะครับ วิธีการเลือกใช้วิธีการไหนก็ ลองดูก่อน ตัวเลขเล็กน้อยนะเราก็หาด้วยวิธีง่ายๆ อย่างเช่นการแยกตัวประกอบก่อนได้เลยนะ ก็สองคูณสามคูณสาม อันนี้ก็ยังคล้ายๆกับ วิธีที่เคย ให้ทำใน ในตอนที่เป็นวิธีการ นะครับ ก็ยังง่ายอยู่ <coughs> นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด สี่สี่สองสามโอเค จำได้ไหมเอ่ยนะครับ การอันนี้ก็คือวิธีการที่เขาเรียกว่าแยกตัวประกอบ ดูตัวประกอบที่มีเหมือนกันหมดทั้งสามเลยสามจำนวนนะครับ แล้ว เอามาคูณกันใช่ไหม นะครับ หอรมอ เท่ากับสองคูณสาม เท่ากับหกนะครับ วิธีการเขียนคำตอบเนี่ยแล้วแต่ นักเรียนกับอาจารย์ท่านไหนเขาให้เขียนยังไงก็ก็เขียนตามเขาไปแล้วกัน แต่วิธีการ concept มันเนี่ยเข้าใจว่า แยกตัวประกอบออกมาแล้ว ตัวประกอบที่ใช้ร่วมกันทั้งหมดสามตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็มาคูณกันให้หมดเลยนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่งจบแล้วนะ เราจะไปเร็วหน่อยนิดนึง เพราะ มันเหมือนกับไอ้ ที่เคยให้ทำไปในตอน ที่เป็นวิธีการนะครับ เรามาดูค่าที่ขยับค่าขึ้นมา ขยับค่าขึ้นมามากขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะ อย่างเช่น สี่สิบสี่ หกสิบหก หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะครับ ถ้าจะให้เราแยกตัวประกอบก็ ยากใช่ไหมมัน มันเยอะ นะครับ เราลองใช้วิธีการหารสั้นดูแล้วกันนะครับ วิธีนี้ หกสิบหก เราหารสั้นกัน เท่าไหร่ดี สอง ใช่ไหมครับ จำนวนเฉพาะ จำนวนเฉพาะหารนะครับ ได้ยี่สิบสอง ได้สามสิบสาม ได้หกสิบหกนะครับ แล้วก็ อันนี้เอาสิบเอ็ด สิบเอ็ดก็เป็นจำนวนเฉพาะนะครับ หารได้เหมือนกันก็ได้สองได้สามได้หก อ่ามาถึงตรงนี้ละ ไม่มีจำนวนเฉพาะตัวไหนที่หารทั้งสามตัวได้ลงตัวแล้วก็ให้หยุด นะครับหยุดแล้วก็เอา เอาตัวเลขที่เอามาหารเนี่ยจำนวนเฉพาะที่เอามาหารเนี่ยเอามาคูณกัน นะครับ วันนี้ก็จะได้หอรมอของของค่าชุดนี้ก็เท่ากับสองคูณสิบเอ็ด เท่ากับยี่สิบสองนี่คือคำตอบ นี่คือหอรมอของเซตนี้ นะครับ อันนี้ก็คือหาค่าที่มากขึ้นหน่อยนึง นะครับ ต่อไปเรามาดู ตัวอย่างที่สองจบแล้วนะทันไหม อาจ อาจจะเร็วไปหรือเปล่า ทวนให้แล้วกัน หารสั้นนะครับ จำนวนเฉพาะ หาร จนถึงที่ หารไม่ได้อีกแล้วเอาจำนวนเฉพาะตัวไหนมาหารก็ไม่ลงตัวละ ก็ให้หยุดแล้วก็เอาตัวจำนวนเฉพาะที่เอามาหารเนี่ยมาคูณกันนะครับก็จะได้หอรมอ นะต่อไปเรามาดู ตัวอย่างที่สามเลย นะครับ ดูตัวอย่างที่สามเลย ตัวอย่างที่สามเนี่ยก็จะมีค่ามากขึ้นมาอีกนิดนึง ก็คืออ่า เจ็ดร้อยห้าสิบหก หนึ่งพันเจ็ด ร้อยหกสิบสี่ สองพันหนึ่งร้อย ได้โจทย์นี้มาไม่ใช่ ว่างไว้เลยนะครับ ไปทำจริงๆทำได้นะครับไม่ยากเลยอ่า เป็นวิธีสุดท้ายที่ของ ที่เคยสอนนะสเต็ปที่หนึ่ง ตั้งหารนะครับลองตั้งหารสอง สองแถวดูเจ็ด ห้า หก หาสองค่าก่อนนะครับ หาสองค่าก่อน เอาค่าน้อยไปหารค่ามาก ในที่นี้เจ็ดร้อยห้าสิบหกหารตัวนี้ก็ได้สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง นะครับ ตอนนี้ถ้าเราทำบ่อยๆเราก็จะจะคุ้นกับมันแล้วมันก็จะเร็วนะครับ ลองหารดูบ่อยๆเอาค่าตัวเลขมาหารดู แล้วนี้ก็จะได้ สอง ห้า สอง นี่คือเศษ นะครับ นี่คือเศษมัน คราวนี้ เราทำไงก็เอาเศษที่ได้เนี่ยกลับไปหารตัวที่มาหารตอนแรกก็คือเจ็ดห้าหกเนี่ย นะครับ เอาเศษที่ได้กลับไปหารตัวนี้ ได้เท่าไหร่ได้สาม ได้เจ็ดห้าหกลงตัวพอดี คำตอบคือศูนย์ ใช่ไหมครับ ถ้าหารได้ลงตัวจบที่ศูนย์ หอรมอของชุดที่หนึ่งเนี่ย หอรมอเนี่ยหนึ่งเนี่ย ก็คือสองห้าสอง สองห้าสองเป็นหอรมอของชุดที่หนึ่งที่เราหาสองตัวแรกก่อนนะ ใช่ไหมครับวิธีการที่เคยบอกก็คือหาของสองตัวแรกก่อนเอาค่าน้อยหารค่ามากก่อนเอาเศษกลับไปหาร ถ้าลงตัวก็คือจบถ้าไม่ลงตัวก็กลับมาหารอีกนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างที่ไม่ลงตัวด้วย ก็คือชุดแรกก็คือสองห้าสอง นี่แหละ พอได้สองห้าสองแล้วเนี่ย เรามาดู step ที่สอง step ที่สองเนี่ยก็เอามาหาต่อเลย นะครับ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์กับสองห้าสอง นะครับ หารเหมือนเดิมค่าน้อยเอาค่าหรมน้อยไปหารก่อนก็คือ ได้ แปด ได้สองศูนย์หนึ่งหก ได้แปดสิบสี่ ได้แปดสิบสี่เศษแปดสิบสี่ยังไม่ลงตัวเอากลับไปหารตัวนี้ นะครับ ได้เท่าไหร่ได้สามได้สองห้าสอง เศษจบศูนย์ อ่าศูนย์แล้วคือ แปดสิบสี่ก็คือหอรม นะครับ หอรมก็คือแปดสิบสี่ หอรมตัวนี้เป็นหอรม ของทั้งสามจำนวนเพราะว่า ไอ้ตัวเนี้ย ก็เป็นหอรมของสองชุดสองชุดแรกแล้ว ถ้าไม่มีตัวนี้นะ ไอ้ไอ้สองห้าสองเนี่ยถ้าไม่มีสองพันหนึ่งร้อย สองห้าสองก็คือหอรมของไอ้ชุดนี้ละ แต่มันมีสอง สองหนึ่งศูนย์ศูนย์มาด้วยเนี่ยสองพันหนึ่งร้อยเนี่ย ก็เลยต้องมาหาหาตัวเลขที่มันหารทั้งสามตัวได้ลงตัวอีก ก็คือต้องเอามาหาต่อ ก็ได้แปดสิบสี่คราวนี้แปดสิบสี่ มันจึงเป็นตัวจำนวนนับที่มากที่สุดที่หารสามตัวนี้ลงตัว ตามนิยามของหอรมนะครับ คราวนี้เรามาดูว่าเสร็จแล้วนะหนึ่ง สอง สามตัวอย่างหนึ่ง สอง สามตัวคราวนี้เรามาดูว่าประโยชน์ที่ประโยชน์ของหอรมเนี่ยเอาไปใช้ใช้ทำอะไรได้บ้าง นะครับประโยชน์ของหอรมเนี่ยเอาไปใช้ทำอะไรได้บ้างนะครับ ประโยชน์อย่างแรกเลย นะครับ ใช้หา ใช้หาเศษส่วนอย่างต่ำได้ นะครับ เศษส่วนอย่างต่ำคืออะไรเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไม่เราค่อยมาคุยกันหรือคุยกันทีหลัง นะครับ เศษส่วนอย่างต่ำเนี่ย หายังไงนะครับ ก็คือเราเอาตัวหารร่วมมากเนี่ยไปทอน ไปตัด บนล่างได้เศษส่วนที่มัน มันไม่สามารถตัดทอนได้ลงไปอีกแล้วเนี่ย เราใช้ตัวนั้นในการหาได้อย่างเช่น เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด สาม อย่างเงี้ย ถ้ามีเศษส่วนอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาเนี่ย แล้วโจทย์บอกว่าให้หาเศษส่วนอย่างต่ำของไอ้ตัวเนี้ยเนี่ย หายังไง โอ้เยอะๆแบบนี้ทำไงครับ ตั้งหารสอง สองอันเลย นะครับ ตั้งหารสองแถวเลย ง่ายกว่า โทษที นะครับ เอาตัวน้อยหารตัวมาก ได้สอง ได้หนึ่ง แปด ห้า สี่ สอง เศษหนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง เอาเศษ ไปหาร เอาเศษไปหารตัวก่อนหน้า ได้เจ็ด ได้แปด หก แปด เจ็ด เศษ ห้า แปด สี่ นะครับ เอาเศษที่ได้ ยังไม่ลงตัวที่ศูนย์ใช่ไหม ก็เอาเศษที่ได้กลับไปหารตัวที่เอามาหาร คือตัวไหนที่ไปหารเขาเนี่ยจะโดนหารต่อด้วยเศษ นะครับ อันเนี้ยก็เอามาหารอีก ก็ได้สอง ได้หนึ่ง หนึ่ง หก แปด ดูนะครับ มันจะเป็นอย่างนี้นะ เป็นอย่างนี้ แล้วเอาเศษกลับมาหารตัวนี้ ตัวนี้หารตัวนี้ก่อน ได้เศษนี้ แล้วเอาเศษกลับไปหารตัวนี้ ได้เศษกลับมาหาร ตัวที่หารก่อนหน้านี้ นะครับ ตัวนี้ก็ได้เศษเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม เอาไปหารตัวหารก่อนหน้า ก็ได้ แปด ได้ห้า แปด สี่ คำตอบเป็นศูนย์ เมื่อจบที่ศูนย์แล้วเนี่ย คำตอบของ หอรอมอคืออะไร คำตอบของ หอรอมอก็คือ ตัวที่เอาไปหารตัวสุดท้ายเนี่ย ตัวเนี้ย นะครับ ก็คือ หอรอมอ เท่ากับ เจ็ดสิบสาม นะครับ ทันไหม เอาตัวน้อยไปหารตัวมาก ได้เศษ เอากลับไปหาร ได้เศษ เอากลับไปหารตัวก่อนหน้าที่เอามาหารเนี่ย ก็คือมันจะเป็นงูกินหางไปเรื่อย ก็คือกลับไปหารตัวเดิม ได้เศษเท่าไหร่ก็กลับไปหารตัวก่อนหน้า จนสุดท้ายจบที่ศูนย์เนี่ย คำตอบ หอรมอคือ ค่าที่ เอาไปหารตัวสุดท้าย ในที่นี้ก็คือ เจ็ดสิบสาม แต่โจทย์เขาบอกว่าให้หาเศษส่วนอย่างต่ำ แล้วก็เอา หอรมอที่ได้เนี่ย ไปตัดทอนบนล่าง นะครับ หารบนล่างก็คือ เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หาร เจ็ดสิบสาม หนึ่งเก้าเจ็ดแปดสามหารเจ็ดสิบสาม ได้เท่ากับ หนึ่งสองเจ็ดส่วน สองเจ็ดหนึ่ง นี่คือเศษส่วนอย่างต่ำของ ค่า เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ส่วนด้วย หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม นี่คือการใช้ประโยชน์ของ หอรมอ อันแรก นะครับ เดี๋ยวเราดูต่อไปเลย ที่สอง ก็คือ ดูโจทย์ ถ้าโจทย์บอกว่า หาจำนวนนับ ที่มากที่สุด ที่หาร สี่หกเก้าและ แปดหกเก้า แล้วเหลือ แล้วจะเหลืออีกนะ แล้วเหลือหนึ่ง กับห้า เหลือเศษนะครับ เหลือเศษหนึ่งกับห้า ตามลำดับ อ่า เหลือเศษหนึ่งกับห้าตามลำดับ คำถามถามงงไหม หาจำนวนนับที่หารสองค่านี้ ลงตัว จำนวนนับที่มากที่สุดที่หารสองค่านี้ลงตัวแล้วเหลือเศษหนึ่งและห้า คือหารสี่ร้อยหกสิบเก้าแล้วเหลือเศษหนึ่งจำนวนนับเนี่ยต้องหารสี่ร้อยหกสิบเก้าแล้วเหลือเศษหนึ่งหารแปดร้อยหกสิบเก้าแล้วเหลือเศษห้า อย่างเงี้ย วิธีการทำไง เอาสี่ร้อยหกสิบเก้ามาลบด้วยหนึ่งเท่ากับสี่หกแปด เอาแปดร้อยหกสิบเก้ามาลบด้วยห้าเท่ากับ แปดหกสี่ ทำไมต้องเอามาลบ เพราะว่าเราจะหาจำนวนนับที่หารไอ้พวกนี้เสร็จแล้ว แล้วมันจะเหลือหนึ่งกับห้าเนี่ย ก็คือต้องหารตรงนี้ลงตัวหมด แล้วเอาหนึ่งกลับมาบวก เอาห้ากลับมาบวก นี่ แล้วมันก็จะ เป็นเศษหนึ่งและห้าได้ไง พอหารแล้วปุ๊บ หารไอ้นี่ปุ๊บ เหลือเศษหนึ่งหารไอ้นี่ปุ๊บ เหลือเศษห้า เอามาลบ ถ้าเขาบอกให้เหลือเศษสี่ก็เอาสี่มาลบ เท่านั้นเองนะครับ แล้วเราก็หาเหมือนเดิม เราก็หาเหมือนเดิม นะ ตั้งหารเหมือนเดิมเลย ตั้งหารเหมือนเดิม เอาน้อยหารมาก ได้หนึ่ง สี่หกแปดเศษสามร้อย เก้าสิบหก ถ้าสองก็จะเกินนะ แล้วอันนี้กลับขึ้นไปหาร ได้หนึ่งเหมือนกัน ได้สามเก้าหก เหลือเจ็ดสิบสอง เอาไงต่อเจ็ดสิบสองกลับไปหารตัวที่หารก่อนหน้าถูกไหม ได้ห้า ได้สามหกศูนย์เหลือเศษสามสิบหก สามสิบหกกลับไปหารตัวหารก่อนหน้าใช่ไหมครับ อย่างนี้ถูกไหม นี้หารตัวนี้แล้วตัวนี้ทำไม ได้ตัวนี้หารตัวนี้ นะครับแล้วเอาตัวนี้กลับไปหาร ได้สองได้เจ็ดสิบสอง เหลือเศษศูนย์แล้ว คำตอบมันก็คือ ตัวที่หารสุดท้ายก่อนที่จะไปเป็นเศษศูนย์เนี่ย ตัวที่หารสุดท้ายก่อนที่จะจบที่ศูนย์เนี่ยก็คือคำตอบ ได้หอรมอ เท่ากับ สามสิบหก นี่คือตัวเลขตัวที่มากที่สุด ที่หารไอ้นี่กับไอ้นี่แล้วเหลือเศษเท่านี้ ลองดูลองทวนคำตอบดูนะครับก็คือเอาตัวนี้ไปหารดู หารตัวนี้เราจะได้เศษหนึ่งหารตัวนี้เราจะได้เศษห้า แน่นอน นี่คือ ประโยชน์ของ หอรมออีกอย่างหนึ่งนะครับ
คุณตาคุณยายปลาลาปลาแดงไปแล้วเอาเอิญพวกเราด้วยครับ ปลาลาตาใช้แม่น้อยเชื่อรับปลาเจ้าเก้ามาแล้วนะครับเออต้องการรัดเอาเอิญเอา ปลาขาวซอยตัดหัวปลากระดี ปลาลาซับปลาลาตก
อ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวที่สาม
ตาคุณยายต้องการปลาลาปลาแดงโคไม้โคมือเรียกเอาเอิญเอาครับ
นะครับ ประโยชน์ของตัวที่สามก็คือ อ่า ประโยชน์ของอันที่สามเนี่ย ถ้าสมมุติว่า เขาบอกว่า มีเชือก ห้าเส้น ยาว หนึ่งศูนย์ห้า หนึ่งสี่เจ็ด สองสามหนึ่ง สองห้าสองแล้วก็ สองเก้าสี่ ถ้าต้องการ ตัดเชือก นะครับ ถ้าต้องการตัดเชือก ให้ยาวที่สุด ทุกตัวเนี่ยตัดเชือกให้ยาวที่สุด โดยไม่ให้เหลือเศษเลย ทำไง ก็คือตัวที่ยาวที่สุดคือหารร่วมมากก็คือจำนวนที่มากที่สุด ที่ไปหารในพวกนี้ ทั้งสี่ห้าค่าเนี่ยลงตัว มันจะไม่เหลือเศษถูกไหมครับเชือกที่ยาวเนี่ยจะตัดโดยไม่เหลือเศษเลย ในที่นี้เราทำยังไง ถ้ามีค่ามากขนาดนี้เราก็เอามาเรียงกันเลยครับ จำนวนไม่เยอะเราก็ ใช้วิธีการ จำนวนไม่เยอะเราก็ใช้วิธีการที่แยกตัวประกอบก็ได้นะครับอย่างนี้เราก็ ส่วนวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยพูดไปแล้วในคลิปเรื่องของการแยกตัวประกอบ เราไปดูได้นะ แล้วก็เอามาใช้ซะ นะครับ ก็แยกตัวประกอบไปเรื่อยๆ วิธีการแยกตัวประกอบแล้วมาเป็น หา หรมอทำไงก็คือ จำได้ไหม นี่ไง ตัวประกอบที่ใช้ด้วยกันทั้งหมด นะครับ เอามาทำอะไรกัน เอามาหารกัน หรมอ ก็คือเอามาคูณกัน ลงไหมเนี่ย หรมอก็คือ ยี่สิบเอ็ด คือถ้าเราตัดเชือก ยี่สิบเอ็ด เมตร ทุกเส้น เอาตัดยีบยาว ยี่สิบเอ็ด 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 เลยเนี่ย มันจะไม่เหลือเศษ และทุกตัวทุกเส้นจะยาว ยี่สิบเอ็ด นี่คือจำนวนความยาวที่มากที่สุด นะครับ นี่ก็เป็นตัวประโยชน์เบื้องต้นของ หรมอ เอาไปลองซ้อมดูไปลองทำดูนะครับ งั้นขอบคุณมากครับ